แฝดของมารุปรากฏตัวแล้ว และตัวละครที่น่าจะเป็น last boss ของมหาเวทผนึกมารโมดูโลครั้งนี้ก็ปรากฏกายแล้วด้วยเช่นกัน สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับ คลิปนี้ครับเราอยู่กับมหาเวทผนึกมารโมดูโลในตอนที่สองครับ ชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้มีชื่อตอนว่าการยับยั้งหรือว่าการป้องปรามนั่นเองนะ เริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ชายสองคนกำลังคุยกันอยู่ คนผมดำนั้นจะมีชื่อว่าอุซามิครับ ส่วนคนผมทองมั้งนะ <laughs> หรือว่าผมน้ำตาลไม่รู้นะ คนนี้เนี่ยมีชื่อว่ามิโนะครับ โดยณตอนนี้พวกเขาเนี่ยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์และนวัตกรรมใหม่ที่เกียวโตครับ ทางด้านมิโนะเนี่ยก็ถามอุซามินะครับว่าคุณอุซามิคุณแน่ใจแล้วเหรอเกี่ยวกับเรื่องนี้นะกับการที่เราละเว้นมาตรการกักกันโรคและประเมินความเสี่ยงของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมันเป็นความคิดที่ดีแล้วจริงๆเหรอ เราเนี่ยยังไม่อาจยืนยันได้เลยนะว่าพวกเขาเนี่ยปลอดการติดต่อจากโรคไหมนะ รวมไปถึงปัจจัยอื่นๆที่เราไม่รู้จักที่พวกเขาเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อเราได้นะ อุซามิก็บอกว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องทั้งศาสนาทั้งภาษารวมถึงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของพวกเขาเลยนะ และถ้าเกิดว่าเราไปทำให้พวกเขารู้สึกว่าการปรากฏตัวขึ้นมาของพวกเขาเหมือนกับเป็นโรคระบาดเหมือนกับเป็นการแพร่ระบาดอะไรบางอย่างเนี่ยพวกเขาเนี่ยอาจจะก่อสงครามกับเราในทันทีเลยก็ได้นะมิโนะก็บอกว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยพวกเราเองก็ยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฝ่ายตรงข้ามเลยนะรวมถึงค่านิยมทางเพศด้วยนะไม่รู้เหมือนกันนะว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่พอใจหรือเปล่ากับการที่เอาผู้ชายสองคนไปต้อนรับเขานะนะอุซามิก็บอกว่าเออดูแล้วมิโนะเนี่ยเริ่มที่จะเข้าใจอะไรบ้างขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะจากนี้ไปเนี่ยทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับโชคแล้วล่ะนะและแล้วครับตอนนี้ก็มีเอเลี่ยนสองคนเข้ามาในห้องนะครับผมเป็นห้องที่นัดว่าจะมาพูดคุยกันนั่นเองครับโดยหนึ่งในเอเลี่ยนนี่ก็แม่งคล้ายๆท่านเทนเกนกันแบบสุดๆนะครับผมคือเรียกได้ว่าเหมือนเทนเกนไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออโดยคนที่เหมือนเทนเกนเนี่ยบอกว่าเขานั้นชื่อว่าจาบาโลมาครับเขาเนี่ยเป็นทูตที่ทำหน้าที่ทางการทูตของชาวซีมูเลียนนั่นเองและคนที่ตามมาครับคนคนนี้หน้าตาคล้ายๆมารุครับซึ่งนั่นแหละครับผมเขาเป็นแฝดของมารุนั่นเองนะเขามีชื่อว่าคลอสครับเป็นเจ้าหน้าที่ส่งกำลังของชาวซีมูเลียนครับจาบาโลมาก็กล่าวว่าเขาเนี่ยต้องขอแสดงความขอบคุณมากเลยนะกับการที่ชาวโลกนั้นเนี่ยต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่นถึงขนาดนี้นะ ทางด้านอุซามิก็รู้สึกว่าอ้าวเฮ้ยฝ่ายตรงข้ามแม่งสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยวะ <laughs> แอบตกใจนิดๆเหมือนกันนะอุซามิก็แนะนำตัวไปนะครับว่าเขาชื่อว่าอุซามิครับเป็นรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศชั่วคราวและอีกคนหนึ่งเป็นผู้ช่วยอุซามิที่มีชื่อว่ามิโนะครับมิโนะเองก็กำลังครุ่นคิดนะครับว่าเฮ้ยทำไมเราไม่มีข้อมูลมาก่อนนะว่าฝ่ายตรงข้ามสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะเอ๊ะหรือว่าตอนที่คนพวกนี้ไปที่อเมริกาเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษพูดอย่างนั้นเหรอทำไมพวกอเมริกาเนี่ยถึงไม่บอกข้อมูลอะไรกับพวกเขาเลยนะทั้งๆที่ไอ้พวกอเมริกาเนี่ยก็คอยกดดันพวกเราให้พวกเราเนี่ยส่งมอบเทคโนโลยีของเอเลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเลยนี่นะส่วนทางด้านอุซามิครับก็คิดในใจนะครับว่านี่มันต้องเป็นความตั้งใจแน่ๆเลยนะตั้งแต่มีข้อตกลงเกียวโตเหนือปรากฏการณ์ธรรมชาติขึ้นมาเนี่ยญี่ปุ่นก็ไม่ให้ความร่วมมือในทุกประเด็นเราเองเนี่ยก็ไม่อาจที่จะไปคาดหวังความช่วยเหลือจากพวกต่างประเทศได้แล้วนะนะแล้วในขณะเดียวกันพวกเอเลี่ยนเนี่ยก็ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคในการใช้ภาษาซะด้วยนะนั่นแปลว่าพวกเอเลี่ยนเนี่ยสามารถรวบรวมข่าวสารได้อย่างง่ายได้อย่างสะดวกเลยนะเนี่ยตอนนี้ครับทั้งสองฝ่ายนั่งคุยกันนะครับผมฝ่ายเอเลี่ยนก็บอกนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีเรื่องอยากจะขอนะพอจะอนุญาตให้ผู้แทนของพวกเขาอีกคนนึงเนี่ยเข้าร่วมประชุมได้หรือเปล่าครับทางด้านฝ่ายมนุษย์ก็บอกว่าอ๋อโอเคได้อยู่แล้วแล้วมีเหตุผลอะไรถึงต้องถามกันมาก่อนเล่าเรื่องแค่นี้เนี่ยต้องขอกันด้วยอย่างนั้นเหรอฝ่ายเอเลี่ยนก็บอกว่าไอ้เรื่องการปลดอาวุธหรือแนวคิดไม่ใช้อาวุธเนี่ยมันไม่มีความหมายสำหรับเขาคนนี้นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเองก็ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ถ้าจะให้เขามาเข้าร่วมนะนะเว้นแต่ว่าพวกท่านจะอนุญาตนะและเราเนี่ยก็อยากจะขอให้ท่านเข้าใจนะว่าเขาคนนี้เนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะเป็นศัตรูหรอกนะและแล้วครับผมเขาคนนั้นก็มาครับโอ้โหบอกเลยครับว่า เข้ามาทีนะครับผมบรรยากาศเปลี่ยนจ้าท่าทีน่ากลัวกันแบบสุดๆครับทำเอามนุษย์สองคนนี่คือสะดุ้งหน้าซิดไปเลยทีเดียวเชียวนะและภาพก็ตัดมาครับผมเหมือนกับว่าอ่ะพูดคุยอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทั้งอุซามิทั้งมิโนะนี่คือนั่งเครียดกันเลยครับผมสองคนนี้ครับมิโนะก็บอกว่านี่คุณอุซามิผมนี่ยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ยอุซามิก็บอกว่าเออใช่แล้วมึงยังไม่ตายนะแต่ว่าเรื่องแบบนี้นี่แย่แล้วล่ะนะงานงอกกันแบบสุดๆแล้วนะสองคนนี้ก็พูดกันแหละครับว่าไม่แปลกใจเลยล่ะที่มีการบอกว่าปัญหาครั้งนี้เนี่ยมันสามารถเทียบชั้นกับเรียวเมนสุกุนะได้เลยนะถ้าเกิดว่าพวกเขาต้องการจริงๆแล้วก็พวกเขาเนี่ยสามารถยึดประเทศพวกเราได้ง่ายๆเลยนะเนี่ยพวกเขาเองเนี่ยก็มีการแสดงจุดยืนของตัวเองออกมาอย่างชัดเจนแล้วด้วยแล้วเราจะเอายังไงกันดีล่ะพวกเราเนี่ยควรจะพูดว่าขอบคุณนะครับที่ไปบุกประเทศพวกเราอย่างนี้อย่างนั้นเหรอแต่ถึงอย่างไรก็ตามทีนะมันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเราเนี่ยจะต้องยอมตามความต้องการของพวกเอเลี่ยนทุกข้อนี่นะ อุซามิบอกว่าเอาล่ะถ้าอย่างนั้นตอนนี้เนี่ยพวกเราก็ปกปิดความจริงที่ว่าทูตซิมูเลียนของเราเป็นชาวเอเลี่ยนไว้ก่อนก็แล้วกันนะแล้วก็ให้พวกเขาเนี่ยร่วมทำงานไปกับเรานักอาคมและโรงเรียนใส่เวทไปก่อนก็แล้วกันถ้าเรื่องมันจบลงและลงเอยได้แค่นี้เนี่ยก็คงจะดีนะนะโดยในระหว่างที่สองคนนี้คุยอยู่นะครับผมอาภาพก็ฉายให้เราเห็นถึงใบหน้าเต็มๆนะครับของเจ้าเอเลี่ยนตัวที่มันแข็งแกร่งมากๆนะต้องบอกว่ามีบรรยากาศมีกลิ่นอายคล้ายๆสุคุนะอยู่ด้วยเหมือนกันนะ สูงใหญ่น่ากลัวเลยทีเดียวเชียวครับอุซามิและมิโนะก็พูดกันต่อไปครับว่าเอาล่ะตอนนี้เนี่ยอุซามิเนี่ยจะขอมอบหมายงานนี้ให้กับพี่น้องโอโคสึก็แล้วกันนะแต่มิโนะก็มีการแย้งนะครับว่าเฮ้ยผมเนี่ยรู้นะว่าพวกเขามีพรสวรรค์นะแต่คุณไม่คิดหน่อยหรอว่าพวกเขาเนี่ยยังเด็กเกินไปสำหรับเรื่องนี้นะอุซามิก็บอกว่าเฮ้ยใจเย็นก่อนสิชาวซิมูเลียนเนี่ยไม่ใช่ผู้ลุกลานนะแต่ว่าพวกเขาคือผู้ลี้ภัยต่างหากเล่ามิโนะก็บอกว่าเออก็ถ้าพูดอย่างนั้นเนี่ยมันก็หมายถึงแค่นะตอนนี้ไม่ใช่เหรอนะผมในอนาคตภายภาคหน้าจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้ไม่ใช่เหรอนะแล้วมิโนะยังบอกอีกด้วยครับว่าถึงแม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะเป็นผู้ลี้ภัยเนี่ยแต่ดูเหมือนว่าพวกเอเลี่ยนเนี่ยก็ยังปกปิดรายละเอียดสำคัญบางอย่างเอาไว้อยู่ด้วยเหมือนกันนะนะนับตั้งแต่มีการแก้ไขปัญหาเหนือธรรมชาติเมื่อ หกสิบสอง ปีก่อนญี่ปุ่นเนี่ยก็พอใจกับสนธิสัญญาความมั่นคงแล้วก็เข้าร่วมกับกระแสชาตินิยมที่กำลังเติบโตขึ้นในสหรัฐอเมริกาตอนนี้มันง่ายมากเลยล่ะที่ประเทศเป็นเกาะที่แยกตัวออกไปเนี่ยจะตกอยู่ในอารมณ์กีดกันของผู้อื่นพวกเราเนี่ยไม่สามารถทำผิดพลาดซ้ำเดิมได้อีกแล้วนะสไตล์การทูตของพวกเราเนี่ยมันทั้งตื้นเขินแล้วก็ยึดติดกับพิธีการถ้ายังคงดำเนินไปแบบนี้แล้วก็เราเนี่ยก็จะทำได้แค่แสดงพลังยับยั้งข่มขู่กันไปมาและในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยเรื่องแบบนี้มันก็จะดำเนินไปเรื่อยๆอีกหลายศตวรรษเลยและเมื่อการปิดกั้นข้อมูลเกี่ยวกับชาวซีมูเลียนถูกยกเลิกแล้วก็แคมเปญของการกีดกั้นการปลุกเร้าความรู้สึกของเหล่าสาธารณชนนั้นก็จะนำไปสู่ความขัดแย้งด้วยอาวุธและนั่นแหละสงครามก็จะเกิดขึ้นแล้วนะคุณอุซามิอุซามิก็บอกว่าพวกเราเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงสิ่งนั้นนะครับผมไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามนะสงครามเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่พวกเราเนี่ยไม่สามารถจะยอมให้มันเกิดขึ้นได้เอาล่ะเพราะฉะนั้นนะเราเนี่ยมาพยายามสร้างความสามัคคีที่แท้จริงกันเถอะเราเนี่ยไม่อาจเปิดใจชาวซีมูเลียนได้ด้วยมารยาทที่เป็นทางการของผู้ใหญ่แบบเราหรอกนะแต่เราเนี่ยต้องใช้จิตวิญญาณแห่งยุคสมัยใหม่ยังไงล่ะพวกผู้ใหญ่แบบเราก็จะรับผิดชอบในส่วนที่เราทำก็ดูเหมือนว่าคนพวกนี้เนี่ยจะฝากฝังชะตากรรมของประเทศญี่ปุ่นในการสานสัมพันธ์กับเอเลี่ยนไว้กับเด็กสองคนนั่นเองนะ และภาพครับผมก็ตัดมาที่ทางด้านสองพี่น้องครับทางด้านยูกะก็บอกว่าฮะอะไรนะเอเลี่ยนอย่างนั้นเหรอมันไม่ได้เป็นการสรุปแบบก้าวกระโดดเกินไปหน่อยหรือยังไงเนี่ยทางด้านซึรุงิก็บอกว่าไอ้นักสาปแช่งคนนั้นเนี่ยมันบอกฉันมาแบบนี้นี่นาเจ้านั่นเนี่ยมันบอกว่าเอเลี่ยนเนี่ยมาถึงโลกเราแล้วนะภารกิจทางการทูตทั้งหมดที่เกี่ยวกับเอเลี่ยนเนี่ยอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของญี่ปุ่นและดูว่าพวกเอเลี่ยนนั้นเนี่ยก็จะถูกจัดให้อยู่ในระดับพิเศษเทียบเท่ากับเรียวเมนสุคุนะเลยนะริกะก็คิดนะครับว่าอ๋อไอเรียวเมนสุคุนะไอตัวการที่ทำให้เกิดแผลบนหน้าผากของคุณตาใช่ไหมยูกะก็ถามซึรุงินะครับว่าแล้วซึรุงิเนี่ยเชื่อเรื่องเอเลี่ยนจริงๆอย่างนั้นเหรอนะซึรุงิก็บอกว่าถึงแม้ว่าไอ้นักสาปแช่งเนี่ยมันจะเป็นเหมือนขยะก็ตามทีนะแต่ว่าพวกเราเนี่ยยังพอเชื่อการตัดสินใจของเจ้านั่นได้อยู่เหมือนกันนะการค้ามนุษย์ในญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นธุรกิจใหญ่ที่ทำเงินได้มหาศาลหลายพันล้านเยนเลยใช่ไหมล่ะแต่เจ้านั่นเนี่ยกลับบอกว่ามันจะเลิกทำการค้าขายมนุษย์แล้วเพราะว่ามีเอเลี่ยนบุกมาถ้าเกิดว่าคนเลวอย่างมันเนี่ยยอมเลิกทำงานนี้เนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องจริงนั่นแหละและอย่างเธอเองก็เห็นด้วยตาตัวเองเลยนะเรื่องมนุษย์ต่างดาวมะนาวต่างดุษเอเลี่ยนน่ะซึ่งก็หมายถึงมารุนั่นเองครับที่เผยดวงตาที่สามให้เห็นเมื่อตอนที่แล้วนะยูกาบอกว่าเออก็จริงเหมือนกันนะฉันเองเนี่ยก็เคยเห็นนักอาคมหน้าตาประหลาดมาตั้งเยอะตั้งแยะนะซึรุงิก็บอกว่าฉันเคยเห็นพวกคนที่ตาหายไปเสียด้วยซ้ำแต่ฉันเนี่ยก็ไม่เคยเห็นใครมีตาเกินมาแบบนี้เลยยูกาบอกว่าอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยมาตรวจสอบมาหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องเอเลี่ยนดีให้แน่ชัดกันไปเลยดีกว่านะแต่ซึรุงิบอกว่าเออมันคงไม่ง่ายหรอกนะเพราะอุซามิเนี่ยพามารุมาแนะนำให้กับพวกเราในฐานะผู้ตรวจการจากประเทศภาคีของสนธิสัญญาความมั่นคงใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นนะถึงมารุจะเป็นเอเลี่ยนจริงแต่อุซามิเนี่ยคงไม่มีทางบอกข้อมูลแบบนั้นกับคนตัวเล็กๆอย่างพวกเราหรอกนะยูกะก็บอกว่าโอ้ยแล้วใครบอกว่าฉันจะพาเธอไปถามอุซามิล่ะเฮ้ยซึรุงิก็บอกว่าเอาแล้วจะให้ไปถามมารุตรงๆหรือยังไงเล่าให้ไปถามมารุว่านายเป็นเอเลี่ยนจริงๆหรือเปล่าอย่างนี้นี่นะไปทำแบบนั้นเนี่ยมันก็ไร้ประโยชน์พอๆกับการไปถามอุซามิตรงๆนั่นแหละและอีกอย่างนะตอนนี้เนี่ยฉันก็ยังไม่ค่อยไว้ใจมารุอีกด้วยนะยูกะก็บอกว่าเอ้าซึรุงิเมื่อกี้นายก็เพิ่งจะบอกเองไม่ใช่เหรอว่านายเนี่ยเชื่อการตัดสินใจของเจ้าหมอนั่นน่ะแล้วซึรุงิก็เลยเพิ่งนึกขึ้นได้นะครับว่าอ๋อรู้แล้วว่าจะไปถามข้อมูลกับใครดีนะ และแล้วสองคนนี้ครับผมก็มาถามข้อมูลกับนักสาปแช่งนั่นเองครับนักสาปแช่งนั้นถูกจับกุมตัวอยู่นั่นเองครับโดยสองคนนี้เนี่ยก็หลอกนะครับว่าไอ้นักสาปแช่งเนี่ยมันอาจจะมีระเบิดนะครับผมก็เลยต้องมาพูดคุยกับนักสาปแช่งซะหน่อยนะเออเป็นการใช้ข้ออ้างเพื่อมาพบเจอกับเจ้านี่นั่นเองนะนักสาปแช่งก็บอกว่าฉันเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละนะว่าพวกเธอต้องมาหาฉันนะพวกเธอเนี่ยอยากรู้เรื่องเอเลี่ยนใช่ไหมล่ะเอเลี่ยนพวกนี้เนี่ยพวกมันเรียกตัวเองว่าเป็นพวกซิมูเลียนแต่ว่าพอพูดเรื่องเอเลี่ยนออกมาได้แป๊บเดียวครับผมยูกะก็ตั้งคำถามนะครับว่าเดี๋ยวก่อนนะไอ้ที่พูดมาแบบนี้เนี่ยจะบอกว่าเอเลี่ยนเนี่ยมันมีจริงๆอย่างนั้นหรือนะไอ้นักสาปแช่งคนนี้ก็เลยบอกว่าโอ้มึงเป็นอะไรกันมากเนี่ยทั้งๆที่พวกเธอเนี่ยก็เป็นนักคุณไสยนะเออเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องพลังเหนือธรรมชาติอยู่ทุกวี่ทุกวันนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยกลับกำลังปฏิเสธเรื่องสิ่งที่มันเหนือธรรมชาติเนี่ยนะสุริงีก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะได้รับการยืนยันแบบชัดๆนะครับว่าพวกเอเลี่ยนเนี่ยมันมาถึงโลกจริงๆแล้วอะนะนักสาปแช่งก็เลยบอกว่ามันมียานขนาดยักษ์ที่บรรทุกชาวซีมูเลียน ห้าหมื่น คนลอยอยู่เหนือประเทศนี้ตอนนี้เลยอยู่นะรู้หรือเปล่าซูรุงิก็สงสัยนะครับว่าเดี๋ยวก่อนนะยานแม่ขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่เหนือญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยทำไมถึงไม่มีใครรับรู้เลยกันได้ยังไงนะนักสาปแช่งก็บอกว่ามันอาจจะเป็นการใช้เทคนิคบาเรียหรือว่าม่านพลังอะไรสักอย่างก็ได้นะหรือไม่ก็อาจจะเป็นเทคโนโลยีของพวกเอเลี่ยนที่มันล้ำสมัยมากๆที่เรายังไม่รู้จักก็ได้แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะตอนนี้เนี่ยพวกเอเลี่ยนเนี่ยมันเดินทางข้ามอวกาศมาถึงที่โลกนี้แล้วยังไงล่ะสุลุงยีก็ตกอกตกใจนะครับว่าเดี๋ยวก่อนนะชาวซิมูเลียน ห้าหมื่น คนโอ้โห แล้วถ้าเกิดว่าไอ้ห้าหมื่นคนนี้นี่แม่งใช้วิชาคุณไสยใช้อาคมกันได้เนี่ยโอ้แล้วชาวโลกจะไปรับมือพวกมันกันได้ยังไงล่ะครับเนี่ยนะนักสาปแช่งก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพวกเอเลี่ยนเนี่ยก็ยังคงพอที่จะพึ่งพาตัวเองบนยานได้ในระดับหนึ่งนั่นแหละนะแต่ยังไงแล้วมันก็ต้องมีขีดจำกัดกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีการขนส่งเสบียงหรือว่าเติมเสบียงไปที่ยานนั้นแน่ๆและการขนส่งเสบียงนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เวลาสองทุ่มที่บริเวณที่ราบสูงคุรุมายามะจังหวัดนากาโนะยังไงล่ะถ้าเกิดว่ามีการใช้เทคนิคบาเรียทำให้ภาพของยานอวกาศนั้นเนี่ยมันสามารถล่องหนไปได้แล้วก็มันก็จะมีช่วงจังหวะเวลาที่บาเรียนั้นเนี่ยอ่อนแอลงเพื่อที่จะให้ผู้ใช้คุณไสยเนี่ยสามารถเห็นยานได้ระหว่างที่ทำการขนเสบียงยังไงล่ะถ้าพวกเธออยากจะไปดูให้เห็นด้วยตาตัวเองเนี่ยก็ควรที่จะไปที่นั่นนั่นแหละนะ พอได้ข้อมูลเสร็จแล้วครับเออสองคนนี้ก็เดินกลับมาครับทางด้านยูกะก็บอกว่าเออเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยไอ้นักสาปแช่งนี้ก็ให้ความร่วมมือกับพวกเธอได้น่าเหลือเชื่อเหลือเกินนะแต่ซุลุงิก็บอกว่าเออสำหรับพวกเราแล้วเนี่ยไอ้เจ้านั่นเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการให้ความร่วมมือกับเรานะแต่ถ้าเป็นมุมมองของเราเบื้องบนที่คุมข้อมูลนี้อยู่เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการก่อกบฏและการทรยศชัดๆเลยนะเนี่ยยูกาเธอเองก็น่าจะรู้นะว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงถ้าผู้ใช้คุณไสยก่ออาชญากรรมร้ายแรงขึ้นมาน่ะและแล้วครับเด็กสองคนนี้เนี่ยก็กำลังจะเดินทางไปหายานอวกาศตามข้อมูลที่ได้มาครับในระหว่างที่เดินเดินกันอยู่เนี่ยครับยูกะเห็นแหวนบนคอซึลุงิครับยูกะก็มีการอุทานเรื่องแหวนขึ้นมาครับซึลุงิก็บอกว่าสำหรับแหวนวงนี้เนี่ยเขาเนี่ยจะยังไม่คืนให้กับยูกะหรอกนะซึลุงิบอกว่าพวกสามตระกูลใหญ่เนี่ยปฏิบัติกับคุณยายมาคิราวกับว่าคุณยายนั้นไร้ค่าแต่ว่าด้วยการที่คุณยายไม่เคยยอมแพ้คุณยายก็เลยทำให้คนพวกนั้นเนี่ยเงียบปากด้วยพลังที่แท้จริงของคุณยายแต่ยูกะก็คิดในใจว่าเดี๋ยวก่อนนะไอ้ที่คุณยายทำให้เงียบเนี่ยเพราะว่าคุณยายเนี่ยฆ่าล้างบางตระกูลของตัวเองไม่ใช่เหรอนะ <laughs> โอ้โห เออเรียกได้ว่าวีรกรรมของมาคินะครับผมที่ล้างบางตระกูลเซนอิงนี่ก็เป็นเรื่องราวระดับตำนานนะซึรุงิบอกต่อไปครับว่าเขาเองเนี่ยก็อยากจะแข็งแกร่งให้ได้เทียบเท่ากับคุณยายนะนะกาที่มองซึรุงิอยู่เนี่ยครับยูกะก็รู้สึกว่าพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยกำลังไล่ตามความจริงในแบบของตัวเองกันอยู่ครับและตลอดเวลามานี้เนี่ยตัวยูกะนั้นก็อยากจะให้ซึรุงินั้นเอาแหวนมาคืนให้กับยูกะครับและยูกะเองก็พอจะรับรู้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับว่าซึรุงิเองเนี่ยก็อยากจะคืนแหวนให้กับยูกะอยู่เสมอด้วยเหมือนกันนะและแล้วในตอนนี้สองคนนี้ครับก็เดินมาถึงจุดหนึ่งแล้วล่ะครับเป็นจุดที่ทำให้พวกเขานั้นได้รับรู้แล้วครับว่าเอเลี่ยนมันมีอยู่จริงจ้าพวกเขาสองคนก็พูดกันครับว่าเฮ้ยเอเลี่ยนมีอยู่จริงๆซะด้วยนี่สินะคดีระดับพิเศษอุบัติการระดับพิเศษที่อยู่ในระดับเดียวกับสุคุนะน่ะคุณตาคุณยายแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยสามารถเอาชนะเรียวเมนสุคุนะได้เราเองเนี่ยก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าทำไมเอเลี่ยนเนี่ยถึงมาที่โลกแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะมันก็ขึ้นอยู่กับพวกเราแล้วล่ะนักคุณไสยอย่างพวกเราเนี่ยต้องจัดการเรื่องนี้แต่ว่านะตอนนี้เนี่ยทั้งคุณตาคุณยายก็จากไปแล้วและพวกเราเองเนี่ยก็ยังไม่มีโอกาสเอาชนะได้เลยถ้าสถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้นะทั้งสองคนนี้คุ้นคิดในใจไปพ พร้อมๆกันนะครับว่าพวกเขานั้นก็อยากจะเป็นให้ได้เหมือนกับคนคนนั้นครับอยากจะเป็นให้ได้เหมือนกับคนที่พวกเขานับถือครับเหมือนกับเซนอิงมาคิและเหมือนกับโอโคสึยูตะนั่นเองครับซึ่งก็นั่นแหละครับผมอ่าพี่ชายอยากจะเป็นให้ได้เหมือนมาคิครับส่วนน้องสาวอยากจะเป็นให้ได้เหมือนกับยูตะนั่นเองนะตอนนี้ภาพตัดมาอีกจุดหนึ่งครับผมเป็นจุดที่มารุนั้นมาพบเจอฝาแฝดของเขาครับมารุก็ทักทายด้วยท่าทีล่าเริงเลยนะครับในขณะที่น้องชายฝาแฝดของเจ้านี่ก็โอ้โห ท่าทางแบบตึงเปรี้ยนะครับผมเออดูแล้วแม่ง character แบบแตกต่างจากมารุเยอะเลยแหละครับผมเออน้องชายฝาแฝดก็จะออกแนวแบบนิ่งๆขรึมๆหน่อยนะมารุทักทายว่าเฮ้หวัดดีคลอสไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะเนี่ยไอ้เจ้าคลอสก็บอกว่าอ๋อมารุเองเหรอเฮ้ยกลับไปเลยชิวๆไปอยู่กับพวกนักอาคมของโลกนู่นไปมารุก็บอกว่าอ๋อโอเคได้อยู่แล้วนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นมันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆอย่างนั้นเหรอเพราะก็เห็นเห็นอยู่นะว่าชาวโลกเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรกับพวกเราชาวซิมูเลียนเลยนี่นาที่นี่เนี่ยมันก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนเลวเหมือนเหมือนกันนั่นแหละแต่คลอสก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องแนวคิดเรื่องความดีความเลวเนี่ยถ้าถ้าพวกชาวโลกไม่ได้มีแนวคิดตรงกันกับเราเนี่ยมันก็ไม่มีความหมายหรอกนะแต่มารุก็บอกว่าเฮ้ยเราชาวซิมูเลียนกับชาวโลกมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะแต่คลอสก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่นายจะเป็นคนตัดสินใจนะโว้ยความเห็นของพวกเราเนี่ยแตกต่างกันในเรื่องนี้นะไอ้เรื่องความขัดแย้งหรือเรื่องของการอยู่ร่วมกันน่ะแต่มารุก็บอกว่าไม่สิเรื่องความขัดแย้งกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผิดนะคลอสก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมารุเนี่ยก็ไปใช้เวลาอยู่กับพวกนักอาคมของโลกให้มากกว่านี้นะแล้วก็นำหลักฐานมาเสนอให้กับพวกเราเพื่อให้พวกเราพิจารณานั่นเนี่ยคือหน้าที่ของนายในฐานะนักรบนะมารุมารุก็ถามคลอสนะครับว่าเอ้าแล้วคลอสล่ะคลอสเนี่ยจะไม่กลับขึ้นยานไปอย่างนั้นเหรอนะคลอสก็บอกว่าเขาเนี่ยก็มีงานที่เขาต้องทำในตอนนี้นะนะมารุเลยบอกว่าเอ้าคลอสถ้าอย่างนั้นถ้านายยังไม่กลับไปที่ยานเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยเรามากินมื้อเช้าด้วยกันเอาไหมพวกนักอาคมเนี่ยพาฉันไปดูหลายอย่างเลย ที่ประเทศนี้เนี่ยมีของอร่อยเยอะแยะเลยล่ะแต่คอสนั้นก็ตอบปฏิเสธแบบไม่สนใจใยดีนะครับว่าเขายุ่งอยู่นะครับผม <laughs> เขาคงไม่ไปด้วยนะตอนนี้ครับภาพตัดมาที่ด้านเด็กสองคนนี้อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องนะครับผมคือเหมือนกับว่าน่าจะไปขึ้นรถไฟฟ้าอะไรประมาณนั้นนะแต่ทางด้านซูลุงิครับติดปัญหานิดหนึ่งนะผมเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เอาบัตรนักเรียนมาด้วยครับเขาก็เลยบอกให้ยูกาเนี่ยล่วงหน้าไปก่อนเลยนะไม่ต้องรอเขาก็ได้ครับและตอนนี้ครับผมเราก็จะเห็นว่ามีคนคนนึงเนี่ยยืนอยู่ที่ด้านบนครับทางด้านซูลุงิก็เลยมาทักทายนะครับว่าอ้าวมารู้ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่แล้ว ซึ่งดูจากหน้าตาเนี่ยไอ้เจ้านี่ไม่น่าจะใช่มารุนะเดาว่าน่าจะเป็นคลอสนะครับผมฝาแฝดของมารุนะแต่ประเด็นคือซุรุงิมันไม่รู้ไง <laughs> ซุรุงิมันยังนึกว่าเป็นมารุอยู่นะครับเออมันก็เข้าไปคุยเข้าไปทักทายนะครับซุรุงิบอกว่าเฮ้ยทำไมถึงมายืนอยู่ตรงนี้กันเล่ามายืนอยู่ในที่สูงๆขอบๆแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวคนอื่นเขาก็คิดว่านายเนี่ยจะกระโดดลงไปหรอกเดี๋ยวคนเขาก็เรียกตำรวจมาหรอกนะไอ้เจ้าคลอสก็บอกว่าหุบปากแล้วก็ไม่ต้องมาพูดกับฉันนะแล้วเจ้านี่ครับผมก็กระโดดหายตัวไปเลยจ้าโอ้ ทำเอาซูรุงินี่คือเหวอนะครับว่าเดี๋ยวก่อนนะมึงเป็นบ้าอะไรของมึงมึงมีปัญหาอะไรของมึงเนี่ยโอ้ พูดจากก้าวเล่ากับกูแล้วก็หายกันไปซื้อดื้อๆนะครับผมนะแล้วก็เป็นการจบเรื่องราวตอนล่าสุดแต่เพียงเท่านี้ครับก็เนื้อเรื่องตอนที่สองนี้ครับดูเหมือนว่าเราจะได้เห็นแล้วครับว่าตัวบอสหรือตัวร้ายเนี่ยมันจะหน้าตายังไงครับเออเรียกได้ว่าน่ากลัวนะ <laughs> อาจจะแข็งแกร่งพอๆกับสุคุนะเลยก็ว่าได้นะครับยังดูน่าติดตามยังดูน่าสนใจอยู่ครับสำหรับภาคโมดูโลนี้นะใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA CHANNEL ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ